สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง ช่างป๋องช่างบ้านๆนะครับกับคลิปนี้นะครับ วันนี้ผมมี โคมไฟตัวหนึ่งที่ซื้อมาใช้ได้ปีเศษๆก็ ใช้ไม่ได้นะฮะ เปิดไม่ได้ชาร์จไม่เข้าพูดง่ายๆชาร์จไม่เข้าผมคาดการณ์แล้วว่าจะแบตหมด ตอนซื้อมาใหม่ๆผมชอบมากเลยเพราะว่า <laughs> ไอ้เจ้าเนี่ยผมชอบเอาไปเกาะไว้ที่หน้าเต็นท์ผมแล้วมันอยู่ได้ยันสว่างเลยนะครับ 7-8 ชั่วโมงเนี่ยโอ้อยู่ได้สว่างเลยไอ้เจ้าตัวนี้ผมเลยชอบแบบว่าโอ้เสียดาย เนี่ยตอนนี้เปิดไม่ได้แล้ว แต่ผมมาเช็คดูว่าเอ๊ะมันหลอดมันเสียหรือเปล่าแต่เวลาเราเอาแบตเราชาร์จเนี่ยเราชาร์จไฟนะเวลาเราชาร์จไฟเข้าไปนะมันมีไฟขึ้นเหมือนแบตเต็มนะ แล้วเปิดก็ติดนะครับถ้ามีไฟเข้า นะ มีไฟกระพริบได้ด้วย เนี่ยมี3ระบบ ผมชอบเลยมันมีไฟนี้แล้วไฟหรี่เนี่ยไอ้ไฟหรี่ตัวเนี้ยผมชอบเวลาไว้หน้าเต็นท์กลางคืนนะ ทิ้งไว้กลางคืนโอ้อยู่ได้ยันสว่างเลยแต่ข้อเสียตอนนี้ก็คือ ถ้า ชาร์จยังไงก็ไม่เข้าไฟขึ้นเหมือนไฟเต็มแต่ไม่เต็มชาร์จยังไงก็ไม่เข้าพอแล้วชักออกเลย ทีนี้ผมจะมารื้อดูว่าเราจะทำยังไงได้เราจะเปลี่ยนแบตตัวนี้ได้ไหมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ จะรื้อเข้าไปดูข้างในก่อนว่าข้างในมันคือแบตแบบไหนยังไงแล้วจะหาแบตเตอรี่แบตเหมือนกันมาใส่ได้ไหมถ้าไม่ได้ผมจะหาถ่านชาร์จนะครับถ่านชาร์จพอจะนึกภาพออกเนาะ ถ่านที่เราใช้กันนะ เดี๋ยวนี้มันมีถ่าน AA ถ่าน AAA 3A แล้วก็เป็นพวกถ่านธรรมดา สามารถ เสียบชาร์จกับType C ได้นะครับทุกวันนี้ปัจจุบันนี้ถ้ามันไม่ได้ผมอาจจะหาถ่านแบบนั้นมาดัดแปลงเดี๋ยวเรามารื้อนี่ดูด้วยกันครับว่าเราจะแก้ไขยังไงได้บ้าง ก็ปรากฏว่าเห็นข้างในมันนะครับ น่าจะเป็นที่แบตเตอรี่ตรงนี้เสื่อมเดี๋ยวเราจะหาทางเปลี่ยนแบตเตอรี่ลูกนี้นะครับ มองเข้าไปด้านในนี่นะครับผมเห็นมีน็อต มีสกรูอยู่4ตัวหัวแฉกนะเดี๋ยวลองถอดดู ผมว่าน่าจะเป็นการถอดเกี่ยวกับ ตัวยึดจับของ เจ้านี่แน่นอน นี่หลุดไปตัวนึงละ ตัวที่2หลุดแล้วครับ หลุดไหมยังไม่หลุดอีก ตัวที่สองหลุดแล้ว ตัวที่สาม ข้างในเป็นหลอด LED นะ ตอนซื้อมาใหม่ๆชอบมากเลยมันทนมากแบตมันโอ้โหมันอยู่ได้ข้ามคืนเลย อยากได้โคมไฟแบบจุดไว้ติดข้ามคืนอะ เวลาผมไปนอนกลางเต็นท์อะผมชอบ ให้มีไฟอยู่รอบๆเต็นท์ไว้ก่อน เพราะบางที ด้วยความเชื่อแบบว่า อาจจะเป็นความเชื่อโบราณนะครับโบราณเขาบอกว่าสอนว่า สัตว์ป่าต่างๆเนี่ยมันจะกลัวไฟเพราะว่า มันจะไม่มีความคุ้นชินกับพวกแสงไฟหลอดไฟอะไรประมาณนี้ ถ้าเรามีอุปกรณ์เหล่านี้ที่มี โอเคเจอละ ชุดนี้หลุดละ น็อตอยู่ในนี่ น็อตอยู่ในนี่หลุดละ ผมว่าแน่นอนถ้าดูทรงอย่างนี้แล้วคิดว่าน่าจะเป็นที่ตัว เจ้า แบตเตอรี่ข้างล่างนี้แน่เลย ตรงนี้มันเป็นแผงวงจรนะ มันจะต้องได้ถอดออกอีกเลยนะ ทีนี้โอ้ไขควงแฉกเล็กๆตัวเล็กๆผมไม่มี ชุดไขควงซ่อมนาฬิกา ผมมีอยู่ชุดนี้เจอละ ทีนี้ผมจะสั่งแบตลูกนี้มานะครับ ผมว่าแบตเตอรี่ตัวนี้เสียแน่นอน 3.7 โวลต์นะครับ แบตลิเธียม 2,400 มิลลิแอม เดี๋ยวผมจะสั่งแบตลูกนี้มาเปลี่ยน นะ แล้วก็ จะเก็บอุปกรณ์นี้รวมกันไว้ในถุงหนึ่ง ซึ่งน็อตทุกอย่างให้อยู่ด้วยกันหมดเลยเดี๋ยวแบตมาเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะซ่อมตัวนี้ขึ้นมาใช้ เดี๋ยวผมจะสั่งก่อนนะถ้าเดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวเรามาประกอบพร้อมกันเดี๋ยวผมจะเก็บใส่ถุงไว้ก่อน คลิปนี้เดี๋ยวคงต้องรอยาวหน่อย มาครับหลังจากที่ผมสั่งของมาส่งแล้วนะมีของมาส่งแล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน แบตที่ผมบอกว่ามันน่าจะเป็นที่แบตเสื่อมนะครับ ผมก็มีการสั่งออนไลน์ ก็รออยู่ราวสัก 3-4 วันนะครับเนี่ยฮะแบตก็มาถึงละ ตัวนี้ลูกใหม่นะ ตัวนี้ลูกใหม่ รวมค่าส่งเท่าไหร่นะ63 บาท รวมค่าส่งเลยแต่ทีนี้จริงๆตัวเชื่อมแบตข้างบนนี่มันจะต้องใช้เป็นระบบการอาร์คนะครับ ผมรวมทุกอย่างเข้าใส่ในถุงนี้ไว้นะทั้งน็อตทั้งอะไรด้วย เนี่ยมันจะใช้ระบบของมันเป็นระบบของการอาร์คเอา จะมีมันต้องใช้เครื่องแบบเครื่องอาร์คอะ ทีนี้เนี่ยเป็นเครื่องอาร์คแผ่นแบบเนี้ยทีนี้เราจะลองใช้แบบ นี้ฮะใช้แบบตะกั่วเชื่อมเนี่ยไม่รู้จะติดหรือเปล่านะ ผมก็ยังลังเลใจอยู่ว่ามันจะติดหรือเปล่า เนี่ย สีแดงเป็นข้างบนเป็นแดงข้างล่างเป็นไฟนะเป็น สีดำเดี๋ยวลองมาเชื่อมดูนะเชื่อมตะกั่วใส่แผ่นสแตนเลสนี่ไม่รู้จะติดหรือเปล่าเดี๋ยวมาลองดูก่อน ติดหรือเปล่าเนาะนี่เนาะ
ผมลองทดลองเชื่อมนะครับด้วยการใช้ตะกั่วของหัวแรงธรรมดา บอกได้เลยว่าหัวแรงแทบไม่สามารถละลายตะกั่วให้มันติดกับตรงนี้ได้เลยนะเพราะความร้อนเวลามันถ่ายเทลงไปตรงที่ขั้วแบตมันก็กระจายออกนะครับมัน ก็ไม่ละลายนะครับไม่สามารถเชื่อมได้เลยเข้าใจครับว่าอ๋อทำไมเขาต้องถึงใช้วิธีการอาร์คหรือว่าเวลาเขาเชื่อมขั้วพวกนี้เขาจะไปเชื่อมใส่แผ่นเล็กๆอีกแผ่นหนึ่งค่อยมาเชื่อมใส่ขั้วมันนะครับ สังเกตดูเป็นอย่างนั้น เราคงต้องเปลี่ยนวิธีแล้วครับ
เราใช้ขั้วลองเชื่อมตรงนี้ทีนี้การเชื่อมไอ้เนี่ยมันเชื่อมยากถ้าเราไม่มีตัวกดอาร์คนะ มันจะต้องไปเชื่อมของเขาของเดิมเขาเนี่ยเขาไปเชื่อมแผ่นอลูมิเนียมแผ่น เชื่อมใส่แผ่นสแตนเลสแล้วเขามากดอาร์คใส่เนี่ยใส่ตรงนี้เอาเนี่ย ตัวเก่าของเขานะเนี่ยฮะ เนี่ยมองเห็นชัดเลยว่าเขาเชื่อมใส่แผ่นข้างนอกแล้วเขามากดอาร์คจำเข้าตรงกับ ขั้วแบตทีนี้เราทำอย่างนั้นมันน่าจะเชื่อมติดยาก ต่อให้มีหัวแรงเชื่อมก็จะติดค่อนข้างยากสำหรับที่เชื่อมตะกั่ว เข้าตรงนี้นะ อาจจะต้องใช้ เดี๋ยวผมจะลองใช้วิธีการ ใช้กาวดีกว่า ใช้กาวตาช้างหยอดแปะ ติดเพราะให้มันได้ใช้งานได้เนาะ ลองมาดูกันไปหาดูกาวตาช้าง เข้ามาเดี๋ยวเรามาทำข้างนอกนะครับเมื่อกี้ทำอยู่ในโต๊ะ คอมผมแล้วบังเอิญไฟดับตอนนี้คือผมก็นี่ฮะตัดสายออกลอกสายแล้วผมก็ไปได้กาวตาช้างมาหลอดหนึ่งเพราะว่าตอนนี้ ผมไม่รู้จะเอาอะไรเชื่อมนะเพราะเอาหัวแรงเชื่อมมันก็เชื่อมติดยากนะครับไม่นี่ไม่เป็นสแตนเลสอะ ส่วนใหญ่เขาจะใช้วิธีการอาร์คนะมันจะเป็นเครื่องอาร์คเป็นหัวเสียบลงไปเป็นสองขั้วช็อตนะครับ จะใช้วิธีการนั้นทำกัน แต่ทีนี้เราไม่มีไอตัวอาร์คนี่ก็ไม่มีก็เลยจำเป็นต้อง ใช้วิธีนี้ใช้กาวตาช้างนะครับหยอด ผมจะใช้กาวตาช้างหยอดแปะอยู่ด้านบนสักนิดนึง บีบนั่นแหละ นะ นี่นะผมจะใช้การหยอดแปะแบบนี้ หยอดเยอะก็ไม่ได้นะแห้งช้านะครับตาช้าง หยอดแปะเฉพาะตัวสายก่อนนะ ต้องรอสักพัก
ถ้าตาช้างนี่ใส่เยอะก็เลอะนะ เลอะแล้วก็ไม่แข็งเลย อย่างนี้พอได้นะผมว่าพอได้อยู่ ลองดูก่อน ได้แล้วครับ ถือว่าติดได้เลยอย่างนี้เดี๋ยวผมหยอดอีกที ปล่อยให้มันแห้งอย่างเดียวนี่ครับถือว่าได้แล้วนะ ได้แล้วครับ ดูดิ ได้ครับได้ ใช้กาวตาช้างหยอดนะครับรอให้มันแห้งสักหน่อย แล้วเดี๋ยวเราก็มาประกอบ นี่ เปลี่ยนแบตออกก็ใช้งานได้นะนี่ ไฟเต็มครับไฟเต็มเห็นไหมฮะมันจะมีระดับไฟบอก แบตมันเสื่อมอย่างว่าจริงอันนึงมันราคาไม่กี่บาทนะถ้าพูดถึงนะตัวนี้ผมซื้อตอนนั้นรู้สึกจะร้อย กว่า เดี๋ยวนี้ถูกแล้วแหละเพราะว่าไอ้สินค้าพวกนี้นะสินค้าจีนนะ เวลามันมาใหม่ๆเนี่ย ราคามันก็จะปี๊ดปาดปี๊ดปาดหน่อย แต่พอมันอยู่ไปสักพักนะครับ ราคามันก็จะเริ่มลดลง เดี๋ยวให้กัน ผมขันใส่สกรูตัวนี้ ปิดบอร์ดไว้ก่อนบอร์ดวงจรมันมีน็อตแค่4ตัวเองนะอยู่ตรงนี้นะ เก็บบอร์ดไว้ ตรงนี้ตัวหนึ่ง นี่4ตัว ทีนี้ ตัวด้านบนนี่นะครับ นี่นะผมใส่น็อตข้างใน ยึดน็อตข้างในนะ เหลืออีกเป็นน็อตอยู่2ตัวทั้งหมดเป็น4ตัวนะครับแล้วก็ปิดท้ายก็ถือว่าจบ นี่อีกตัวหนึ่ง ใส่น็อตตรงนี้อีกตัวหนึ่ง มาทีนี้มา test หน่อย ตกลงไฟออกนะครับ ชาร์จได้เพราะว่าแบตเตอรี่มันเสื่อมนะครับ นี่ก็คือ วิธีเปลี่ยนแบต ก้อนข้างใน นี่ครับ ใช้ได้แล้วครับ ชอบตัวนี้อย่างหนึ่งนะครับสำหรับเวลาไปแคมปิ้งเนี่ยถ้าเปิดไฟหรี่มันอย่างเงี้ยอยู่หน้าเต็นท์นะผมทิ้งไว้หน้าเต็นท์เนี่ย โอ้ได้ทั้งคืนเลยนะครับเจ้าตัวนี้ถือว่า ได้ทนพอสมควรเลย ก็เลยชอบมา มันทนดี เราซื้อใหม่ก็ได้เหมือนกันแหละตัวนึงก็ ถูกลงแล้วแหละเดี๋ยวนี้นะไม่รู้เท่าไหร่แต่ก่อนซื้อก็แพงอยู่200 200นี่แหละแต่ตอนนี้ถูกลงแล้ว แล้วก็ไฟก็โอเคใช้งานได้แสงสว่างก็ใช้งานได้ดีพอสมควรเลยครับ สำหรับคลิปนี้นะ ช่องช่างป๋องช่างบ้านๆนะครับต้อง ขออนุญาตจบคลิปลงตรงนี้เนาะ ถือว่า ใช้งานได้ละโอเคละเรียบร้อยนะครับ